สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวง ความสุขที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้คือ เรามาดูกันซิว่าความสุขที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องใดนะจ๊ะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงเนาะกับเรื่องของคุณก็ได้ หรืออาจจะตรงแบบเป๊ะๆเลยเว่อร์ๆเลยก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ เพราะว่าถือว่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ มาดูกันซิว่าความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องใดกันนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยนะว่าความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องใด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเรามาลุ้นสิบใบก่อน เรามาลุ้นกันสิบใบก่อนว่าความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องใดกันเอ่ย ไพ่ใบที่หนึ่งเปิดมาเลย โอ้ พลังงานของคนที่เคยเครียด พลังงานของคนที่เคยผิดหวัง พลังงานของคนที่เคยอกหัก พลังงานของคนที่เคยบาดเจ็บเรื่องความรัก พลังงานของคนที่เอ่อเคยมีเรื่องราวใดๆที่กระทบกระเทือนจิตใจเนาะ พลังงานของคนที่มีปัญหา มีปัญหาในเรื่องจิตใจ เป็นพลังงานที่คุณเนี่ยอาจจะผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์ใดๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ ผ่านเรื่องราวแห่งความรักที่เจ็บปวด ผ่านความอกหัก ผ่านความผิดหวังเนาะ ถูกทำร้ายจิตใจเนาะ ด้วยอะไรต่างๆก็ดี เออ พลังงานสามดาบตรงนี้ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่รู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่ง เออ เนาะ คุณอาจจะเคยเจอเรื่องราวแบบนั้นมานะ มาดูกันซิว่ามันตรงกับพลังงานของคุณหรือเปล่า อ่ะ เจ็ดดาบ โดนแทงข้างหลัง โดนทำอะไรลับหลังเนาะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องมีความกังวลใจเนาะ มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า มันเหนื่อยใจมันหนักใจอ่ะเออเนาะโดนหักหลังโดนทรยศโดนโกหกเออโดนนินทาลับหลังโดนว่าร้ายใส่สีเออโดนใส่สีตีไข่อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเจ็บปวดมันเครียดมันกังวลมันไม่สบายใจหรือว่าอ่าโดนแอบทำอะไรลับหลังโดนหักหลังอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะเดทจบสิ้นแล้วนะสิ้นสุดแล้วนะเออนะสิ้นสุดนะเดทคือการจบสิ้นบางคนเลิกกับแฟนเนาะบางคนเลิกลาหย่าร้างเนาะในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งที่ผ่านมาเนาะเป็นสถานการณ์ที่เออมันมันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะเออมันเป็นการสิ้นสุดจากปัญหาสิ้นสุดความเจ็บปวดสิ้นสุดเรื่องราวร้ายๆสิ้นสุดวิบากกรรมสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเคยเจอเคยผ่านเรื่องราวที่มันไม่สบายใจเนี่ยเออนะเต้ยดูเหมือนว่ามันกำลังจะสิ้นสุดไปมันกำลังจะจบสิ้นลงไพ่ Death คือการจบสิ้นไพ่ Death คือการ transformer ไพ่ Death คือการแบบ จบกับอีกอย่างหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ Devil เห็นไหม Devil คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่โอเคมาก่อนหน้านี้อืม เนาะไปเจอความรักที่ไม่ดีไปเจอความรักที่แอบแฝงไปเจออะไรที่ต้องหลบซ่อนหรือไปติดอยู่ในบ่วงแห่งอะไรบางสิ่งบางอย่างเออนะบางคนนะอาจจะเออไป เขาเรียกยังไงอะไปตกหลุมพรางอะไรบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้เต้ยมีความรู้สึกเช่นนี้นะนะไพ่ Devil ตรงนี้นะแต่ดูเหมือนว่าพลังงานตรงนี้มันกำลังจะสิ้นสุดเออกำลังจะสิ้นสุดเรื่องราวเลวร้ายกำลังจะสิ้นสุดปัญหาเออจากจุดตรงนั้นนะใครมีรักแทรกรักซ้อนใครมีไปตกอยู่สถานการณ์เป็นมือที่สามหรือว่าแฟนคุณไปดึงมือที่สามมาอะไรประมาณนี้คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมคุณกำลังจะรับความถูกต้องคุณกำลังจะได้ออกมาจากสถานการณ์เรื่องราวเลวร้ายคุณจะได้กำลังออกมาจากสถานการณ์ปัญหาที่มันเจ็บปวดรวดร้าวจิตใจแล้วคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมเพราะอะไรไพ่ Justice มาความยุติธรรมกำลังจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณความเสมอภาคความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะรักที่แอบแฝงรักที่แอบซ่อนรักที่แทรกซ้อนรักที่มือที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเออกำลังจะจบสิ้นไปสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดความชัดเจนกำลังจะเจิดจ้าเออนะความลับอะไรที่คุณไม่ได้รู้อ่าสิ่งที่คุณถูกปิดบังซ่อนเร้นถูกทำลับหลังเอาไว้คุณกำลังจะได้ออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นคุณกำลังจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณเออนะฟ้ากำลังจะให้ความยุติธรรมคุณดวงกำลังจะให้ความยุติธรรมกับคุณ อ่ะ Tower เห็นไหมเนี่ยคุณจะต้องเคยเจอกับปัญหาเรื่องราวร้ายๆมา คุณจะต้องเคยเจอกับการปะทะอะไรบางสิ่งบางอย่างมา คุณจะต้องเคยเจอกับความเจ็บปวดมา คุณจะต้องเคยไปตกอยู่ในสถานการณ์หนึ่งในสถานการณ์ใดมานะ ก่อนหน้านี้นะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความกังวล มีความไม่สบายใจนะ มีความรู้สึกว่าเออมันเศร้ามันเหงา อารมณ์มันดาว อารมณ์มันดิ่ง มันเครียดนะเออนะ ต่อจากนี้มันกำลังจะสิ้นสุดลง แล้วคุณกำลังจะผ่านพ้นกับปัญหา ผ่านพ้นกับอุปสรรค ผ่านพ้นกับความเครียด ผ่านพ้นกับเรื่องราวที่มันวิตกกังวล ผ่านพ้นกับวิกฤตของอ่าเหตุการณ์อุปสรรค นะของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมานะ คุณกำลังจะได้ผ่านพ้นจากสิ่งสิ่งนั้น แล้วสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังจะจบสิ้นลง เออนะ บางคนนะเต้ยบอกเลยใครที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย บางคนนะ คนที่เคยอกหัก คนที่เคยมีปัญหากับคนรัก คนที่เคยมีประเด็นกับคู่ครอง เออ คนที่เคยมีประเด็นกับแฟนนะกำลังจะได้มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี กำลังจะได้มีสถานการณ์มีแนวโน้มว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเอ่อมีโอกาสเอ่อ หมุนผันเปลี่ยนกลับเข้ามานะ เพราะดวงคุณกับเขาเนี่ยมัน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 ขาดกันไม่ได้อะดวงคุณกับเขาอะมันมันมันตัดกันไม่ขาดอะเออนะดวงเยื่อใยสายสัมพันธ์นะมันยังเป็นบ่วงที่คลาคสังกันอยู่ มันไม่สามารถหลุดออกจากจุดจุดนั้นได้อะในดวงชะตาของคุณและเขาอะเนี่ยมันจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง มันจะมีการกลับมาพบบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยนะว่าคุณจะเอายังไงเออนะมันอยู่ที่การพูดคุยกันการตัดสินใจกันอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ถ้าคุณบอกว่าโอ้ไม่เอาแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็อยู่ที่การการตัดสินใจของคุณ แต่บางคนบางดวงชะตาบางพลังงานที่เข้ามาดูบอกเออก็ยินดีที่จะคืนดีนะอ่ะมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคารพการตัดสินใจของตัวเอง เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเอง เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง ถามหัวใจตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจเท่านั้นเองนะเออแต่มันก็จะมีวนกลับเข้ามาประมาณนี้นะเออเห็นไหมคนที่เคยมีปัญหากันนะคู่ของคุณนั่นแหละที่เคยมีปัญหากันเนี่ยจะวนกลับเข้ามาเออคุณไม่สามารถตัดกันขาดได้ คุณไม่สามารถทิ้งกันได้ เพราะดวงอ่ะมันเป็นดวงที่ยังผูกพัน มันเป็นดวงที่เอ่อยังวนเวียนอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันเนี่ยเห็นไหม The Empress อือหือ ต่อจากนี้เนี่ยบางคนนะกลับมาแล้วเลิศเลยกลับมาแล้วดีเลยกลับมาแล้วได้รับความอุดมสมบูรณ์ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเลยนะเออนะเขาอาจจะกลับมาอาจจะปรับปรุงตัวเองอาจจะกลับมาแล้วดีกว่าเดิมอาจจะกลับมาอาจจัดการแก้ไข เอ่อกับอดีตที่ผ่านมาให้ทำให้ปัจจุบันเนี่ยทำปัจจุบันให้มันดีกว่าเก่าก็ได้นะบางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวดีๆแบบนี้ในดวงชะตาของคุณนะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูนะบางคนเขาก็ไม่ได้มีเรื่องราวแบบนี้ในดวงชะตาก็ไม่เป็นไรถือว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะถ้าเกิดว่าคลิปบางคลิปบางบางคำทำนายของเต้ยถ้ามันตรงกับดวงชะตาของคุณก็แสดงว่าเออคลิปเนี้ยเป็นคลิปของคุณเป็นดวงของคุณเออนะดูเพื่อเป็นแนวทางนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเลยนะดูเล่นๆดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันอ่ะขออีกห้าใบเรามาดูกันซิ ว่าเป็นอย่างไรอ่ะท้ายสำรับเป็นหกดาบโอ้โห มันจะคลี่คลายอ่ะสถานการณ์เรื่องราวปัญหาของคุณมันจะคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีอ่ะเออนะน่าจะมีแนวโน้มนะคนที่เคยหันหลังคนที่เคยจากไปคนที่เคยมีปัญหากับคุณคู่รักคนที่มีประเด็นเนี่ยอาจจะกลับมาแล้วแบบดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยปรับปรุงแก้ไขสถานการณ์ที่ดีอ่ะบางคน เห็นไหมคุณอาจจะอยู่นิ่งสงบมาสักระยะหนึ่งอาจจะอยู่ตามลำพังมาสักระยะหนึ่งอาจจะอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่งเออแต่ต่อจากนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นบางคนนะไปถือศีลมาบางคนนะเอาไปเสริมดวงมาบางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะและดวงชะตาของคุณเนี่ยถามว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยช่วงเนี้ยคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยอ่าอยู่เคียงคู่เคียงข้างนะ มีครูบาอาจารย์ที่ดีคอยอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณเออนะจังหวะเวลานี้เนี่ยเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยมันจะสงบ มันจะสงบกว่าแต่ก่อนจิตใจจะมีความสงบร่มเย็นกว่าแต่ก่อนจิตใจจะมีการปล่อยวางมีความสุขมากกว่าแต่ก่อนเออจิตใจจะรู้สึกว่าเบาสบายมากกว่าแต่ก่อนนะความเครียดความวิตกความกังวลอะไรเนี่ยมันกำลังจะค่อยๆเบาบางลงแล้วมันจะรู้สึกว่าดี energy คุณเนี่ยมันจะดีกว่าแต่ก่อนอะไรประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นไหมชีวิตจะได้มีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะความรักความสัมพันธ์นะคนคู่ที่มีประเด็นคู่ที่มีปัญหากันก็มีโอกาสกลับมาเคลียร์ใจกันมีโอกาสกลับที่กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะส่วนการงานนะมองในเรื่องการงานการงานใครที่เริ่มต้นทำอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วมันกำลังจะเติบโตมันกำลังจะงอกงามมันกำลังจะรุ่งเรืองมันกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องการงานของคุณนะแล้วช่วงนี้บอกได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแก่ฤาษีหรือพญานาคราชหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ช่างที่คุณเคารพนับถือท่านท่านอยู่ท่านช่วยเหลือท่านคุ้มครองคุณเออเต้ยบอกได้เลยนะอุปสรรคปัญหาใดๆนะคุณจะสามารถจัดการแก้ไขคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านได้นะมันจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องราวใดๆนะคุณจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหากับอุปสรรคนั้นได้เออนะหรือคนที่เคยมีกำแพงนะอ่ะคนที่เคยสร้างกำแพงกับ กับคนที่คนรักเก่าของคุณนะที่คุณมีประเด็นมีปัญหากันไปแล้วคุณไปปิดกั้นเขามีกำแพงใจต่อเขาไม่ยอมเคลียร์ไม่ยอมคุยทีนี้แหละเขาจะกลับมาพังกำแพงของคุณเขาจะกลับมาอ่าเขาเรียกยังไงอ่ะข้ามกำแพงใจของคุณเพื่อเข้าไปพิชิตใจของคุณแหละเออนะเพื่อหวังที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งเออเห็นไหมคนที่เคยหันหลังให้กันเนี่ยเออเนาะเรื่องราวร้ายๆกำลังจะหลุดพ้นไปจากดวงชะตาของคุณคุณกำลังจะได้ move on จากปัญหาชีวิตคุณกำลังจะได้ move on จากความรักที่มันไม่ออกไม่ตอบโจทย์ไม่โอเคนะบางสิ่งบางอย่างกำลังจะหมุนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมก็ได้เออนะเห็นไหมจะมีคนมาพิชิตใจคุณ <laughs> คนคนนั้นที่เคยหันหลังให้คุณคนที่เอเคยออกไปจากชีวิตของคุณคนที่เคยทำให้คุณไปเป็นหัวใจอกหัก <laughs> อกหักอกเดาะอะไรอย่างเงี้ยเขามีโอกาสจะกลับมาพิชิตใจคุณกลับมาเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้คุณจะใจแข็งคุณจะสร้างกำแพงกั้นเขาไว้แค่ไหนเนี่ยเขาจะมาเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งหนึ่ง นะและช่วงนี้คุณดูดีคุณมีเสน่ห์เห็นไหมช่วงนี้คุณดูดีคุณมีเสน่ห์คุณมีความเพียบพร้อมคุณดูสวยคุณดู มีความมีออร่ามากขึ้นเนาะเป็นไพ่เอ่อมหาราณี The Empress ใบเนี้ยนะความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยคือบังเกิดขึ้นนะแล้วก็ความสมหวังบังเกิดขึ้นบางคนเนี่ยความรักกำลังจะลงตัวความรักกำลังจะเคลียร์ความรักกำลังจะดีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างจะคลี่คลายสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกำลังจะลงตัวต่อจากนี้ชีวิตคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะเริ่มสงบสุขแล้วก็มีความสุขมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีความเบาสบายใน energy มากขึ้นเออจะมีความเบาสบายในพลังงานแห่งความคิดในพลังงานแห่งความเครียดเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสงบแล้วมันก็จะร่มเย็นเป็นสุขอะไรประมาณนี้เลยนะส่วนใครที่ชอบนั่งสมาธิชอบสวดมนต์ชอบขอพรมีครูอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนบอกว่า นั่งสมาธิทำไมสวดมนต์ทำไมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมไหว้พระทำไมคืออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหรือมีกำลังใจขึ้นในการดำรงชีวิตก็เป็นได้เออนะอันนี้มันก็เป็นแบบอ่ามันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะจุดจุดหนึ่งที่สามารถทำให้รู้สึกว่าสบายใจขึ้นอะไรประมาณนี้ได้เออนะในเมื่อพอเรารู้สึกสบายใจขึ้นเออความคิดมันก็เริ่มเบาขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มเคลียร์ขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลียร์ energy เคลียร์พลังงานเราได้เนี่ยเออ สิ่งที่ดีๆอ่ะความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆทยอยหลั่งไหลเข้ามาในตัวของเราเออนะประมาณนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะโอเคนะสวัสดีจ้า